คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงบทบาทของคุณแอนทองประสมนะคะในวงการนั้นมีหลายบทบาทผ่านงานทั้งงานมิวสิกวิดีโองานเพลงงานละครงานพากย์เป็นผู้จัดละครด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะถ้าไปเรียนรู้ถึงวิธีประสบความสำเร็จของคุณแอนแล้วมีหลายเรื่องที่น่าสนใจค่ะติดตามจากคุณอามธนภูมิค่ะ
ครับ เขาคือมืออาชีพจริงๆครับ
มืออาชีพจริงๆ เวลาผมถามนักแสดงใหม่ๆนางเอกใหม่ๆว่ามีใครเป็นไอดอลมีใครเป็นแบบอย่างในวงการบันเทิงเชื่อไหมครับมากกว่าครึ่งตอบว่าแอนทองประสม
ครับ
ค่ะ
ชื่อนี้จะมาตลอดเลยแทบจะไม่มีชื่ออื่นที่เป็นไอดอลของน้องๆนางเอกใหม่ๆ
ครับ
ในวงการเลยนอกจากชื่อนี้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราเลยจะนำเสนอเรื่องราวของคุณแอนทองประสมแล้วก็หลังจากนี้ไปผมอาจจะนำเสนอเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางสายนี้มากยิ่งขึ้นด้วยเผื่อจะเป็นประสบการณ์ให้กับผู้ที่มีความฝันอยากจะเข้ามาอยู่วงการนี้รวมถึงได้ข้อคิดอื่นๆสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่วงการนี้แต่ว่าสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ดีครับเชิญครับ
ครับ ยี่สิบสี่ ปีของวงการบันเทิงนะครับผู้หญิงคนนี้แอนทองประสมนะครับก้าวเข้ามาโลดแล่นนะครับเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเธอต้องฝ่าฟันสิ่งต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะชีวิตในช่วงวัยเด็กของเธอหลายคนที่เป็นแฟนคลับของเธอก็จะทราบแล้วก็ติดตามกันดีนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ลำบากขนาดไหนนะฮะวันนี้เราเลยจะย้อนไปดูนะครับเส้นทางความสำเร็จของคุณแอนทองประสมกว่าที่จะมาถึงวันนี้เธอต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับผู้หญิงคนนี้เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแอนทองประสมนะครับเป็นลูกครึ่งไทยสวีเดนนะครับเกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับปัจจุบันเธออายุ สามสิบแปด ปีแล้วครับเธอเคยเล่าเรื่องชีวิตในวัยเด็กของเธอผ่านทาง Instagram ส่วนตัวนะครับว่าเธอต้องเรียนโรงเรียนวัดลำบากถึงขั้นต้องรับจ้างล้างจานเพื่อแลกกับการทานข้าวกลางวันฟรีต้องรอชุดนักเรียนจากรุ่นพี่หรือไม่ก็รอรัฐบาลแจกรองเท้าแตะทั้งบ้านของเธอมีอยู่เพียงแค่คู่เดียวซึ่งต้องใช้ร่วมกันกับคุณยายซึ่งเหตุการณ์ต่างๆในวัยเด็กของเธอนั้นทำให้เธอเป็นคนอดทนครับด้านการศึกษาปริญญานะครับเธอจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพและปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับคุณแอนทองประสมก้าวเข้าสู่วงการด้วยการถ่ายแบบนิตยสารและได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลงครั้งแรกในวัย สิบสาม ขวบเท่านั้นนะครับด้วยการชักนำของเพื่อนของคุณแม่ของเธอที่เอารูปของเธอส่งเข้าไป cast งานนะครับหลังจากนั้นเด็กหญิงแอนทองประสมก็ได้สมัครเป็นสมาชิก Five Star Fan Club จุดประสงค์มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คืออยากได้บัตรส่วนลดในการเข้าชมภาพยนตร์นะครับหวังว่าจะได้ดูหนังในราคาที่ถูกขึ้นแต่พอทีมงาน Five Star เห็นรูปของเธอก็เรียกเข้ามา cast งานและนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนให้เธอได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกโก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะในวัย สิบห้า ปีครับก่อนที่เธอจะมีผลงานละครเรื่องอื่นๆกับทางช่องสามนะครับเรื่องแรกก็คือเวลาในขวดแก้วเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า นะครับและต่อมาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นสองนรีแรงเงาอุ้มรักสวรรค์เบี่ยงสู่เสน่หานะฮะกลายเป็นคู่ขวัญกับคุณเคนธีรเดชรวมผลงานกับช่องสามก็มีมากถึงสามสิบสองเรื่องแล้วนะครับทุกเรื่องเธอรับบทเป็นนางเอกและผลงานของเธอนั้นก็กวาดรางวัลจากเวทีต่างๆมาแล้วมากมายจนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตรายการและผู้จัดละครของทางช่องสามนะครับมีผลงานล่าสุดกำลังถ่ายทำนั่นก็คือละครเรื่องนี้ครับแอบรักออนไลน์ที่เธอเป็นทั้งผู้จัดแล้วก็เป็นนักแสดงเองด้วยนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอนะครับเส้นทางต่างๆกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและแน่นอนนอกจากความสวยความสามารถทางด้านการแสดงแล้วก็การมีวินัยพัฒนาตนเองอยู่เสมอแล้วส่วนหนึ่งคุณแอนทองประสมบอกว่าเธอยกความดีความชอบให้กับโชคชะตาของเธอครับ แอนทองประสมบอกว่าเธอรู้สึกโชคดีครับที่ได้มีโอกาสไต่ระดับในวงการบันเทิงนะครับเธอใช้คำนี้เพราะว่าเธอบอกว่าเธอได้เผชิญกับความท้าทายความยากลำบากทำให้เมื่อมาถึงจุดสูงสุดจึงรู้ว่ามันมีค่ามากแค่ไหนและจะทำอย่างไรให้ยังคงอยู่ต่อไปในวงการนี้ได้ในขณะที่มีคลื่นลูกใหม่เกิดขึ้นมามากมายเธอยังแสดงความคิดเห็นอีกนะครับว่าเธอรู้สึกเห็นใจคนบันเทิงรุ่นหลังครับที่ต้องพบเจอกับสื่อโซเชียลมีเดียที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะต้องถูกจับจ้องแล้วก็ตัดสินในสังคมออนไลน์ทันทีแตกต่างจากยุคของเธอนะครับที่ยังมีเวลาให้แก้ตัวมีเวลาให้พัฒนาแก้ไขข้อผิดพลาดครับ
ต่างกันที่ว่ายุคที่แอนเติบโตมาเนี่ยมันเป็นยุคที่การแข่งขันมันไม่ได้หลากหลายขนาดนี้ค่ะแอนมีเวลาได้ไต่ระดับได้ปีนบันไดทีละขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างทางเราก็ไม่ได้เจอหอกทิ่มแทงให้ร่วงลงมาเร็วขนาดนั้นคู่ต่อสู้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีบทบาทที่ค่อนข้างหลากหลายให้เราได้ทดสอบฝีมืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยโชคดีที่ยุคแอนมันเป็นยุคอยู่ในช่วงยุคที่มันแบบเป็นตัวเป็นตนชัดเจนแต่พอยุคนี้สงสารเด็กรุ่นใหม่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเขามันเหมือนแบบมันอาจจะฉาบฉวยกว่าเหมือนแบบว่าขึ้นมาแป๊บเดียวเหมือนพลุอะไรเงี้ยแล้วก็ล่วงไปแล้วมันมีสิ่งอื่นสิ่งใดๆมาน่าสนใจกว่ามาแทนที่อะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ทำตัวเองให้เป็นตัวจริงสักทีหรือไม่ทำตัวเองให้โดดเด่นเนี่ยมันก็จะถูกยิงลงได้ง่ายอะไรเงี้ยเหมือนโอกาสในการที่เขาจะได้ทดสอบอะไรอ่ะมันสั้นกว่าเราสั้นกว่ายุคเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสเลยนะอะไรเงี้ยมันก็สามารถเป็นตัวตนได้เพียงแต่น้องจะเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเองว่า เพราะมันมีเดี๋ยวนี้คนอย่างสมัยก่อนดูละครไม่ชอบเราไม่มีทางรู้เลยคนที่บ้านไม่ชอบอะไรเก็บเงียบเพราะว่าเราไม่มีโลกโซเชียลเหมือนอย่างปัจจุบันอย่างปัจจุบันดูวันนี้พรุ่งนี้ด่าได้เลยหรือดูวันนี้พรุ่งนี้ชมได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยทำให้คนมัน มาเร็วไปเร็วมันถูกตัดสินเร็วมากอะถ้าดีก็โอ้โหคุณก็เกิดเลยแต่ถ้าไม่ดีคุณก็โดนแบบจมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแอนก็มีความรู้สึกว่า รุ่นน้องนี่น่าน่าสงสารกว่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยู่ในสังคมที่ที่ที่ต้องใจแข็งอ่ะเขาเรียกนะต้องใจเด็ดเดี่ยวมากอะไรอย่างเงี้ยในความคิดอ่ะนะอืม
บอกอีกด้วยนะครับว่าสำหรับเธอแล้วเธอชื่นชอบมากในการแสดงบทดราม่าต่างๆนะครับและแฟนละครของเธอก็จะชอบทุกครั้งที่เธอรับบทเป็นนางเอก character ปากไม่ตรงกับใจนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้ยึดมั่นกับการนั่งแท่นเป็นนางเอกเท่านั้นนะครับเพราะว่าสำหรับแอนทองประสมแล้วเธอพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงไปรับบทบาทอื่นๆอยู่เสมอหากว่าความเหมาะสมและเวลานั้นมาถึงครับ
เราก็ไปตามยุคตามวัยของเราถ้าวัยเราอยู่ในช่วงที่เราก็ยังค้าขายความเป็นนางเอกได้เราก็เล่นของเราเป็นวัยรุ่นได้ก็เล่นเป็นแม่คนได้แล้วก็ขยับมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต่อไปถ้าต้องเล่นเป็นแม่เด็กที่โตหรือลูกวัยรุ่นมันก็ต้องว่ากันไปตามวัยอะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะสี่สิบแล้วอะค่ะมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างอะค่ะไม่ได้ต่อต้านเพราะว่าแอนแอนรักอาชีพการแสดงว่าฉะนั้นอะไรก็ได้สำหรับแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเพียงแต่ว่าขอเลือกเรื่องที่มันสนุกหน่อย enjoy หน่อยแอนได้โชคดีมากที่เป็นผู้หญิงที่เจอฝันตัวเองเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำทุกอย่างครบหมดแล้วแม้กระทั่งการเป็นผู้จัดก็คือไม่มีอะไรที่แอนอยากทำอีกแล้วค่ะจบละ
และนอกเหนือจากฟังเสียงของคุณแอนนะครับเราไปฟังเสียงของพี่หน่องอรุโนชานะครับผู้จัดที่ได้เคยร่วมงานกับคุณแอนครับว่าจะพูดถึงคุณแอนว่าอย่างไรบ้างครับ
น้องแอนทองประสมนี่เป็นนักแสดงที่พี่หน่องชื่นชมมานานมากๆแล้วก็ได้ร่วมงานกันมาค่อนข้างนานตั้งแต่แรงเงาหนึ่งนะคะแล้วก็บริษัทกามเทพนะคะจนกระทั่งกี่เพ้าต้องบอกว่าทุกเรื่องน้องแอนชิงรางวัลแล้วก็ได้รับรางวัลมาตลอดนะคะด้วยฝีมือแล้วก็งานคุณภาพด้วยด้วยความเอ่อต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่ทั้ง ฝีมือแล้วก็วินัยในการทำงานและความตั้งใจและความสามารถคือประกอบกันหมดเลยเป็นแอนทองประสมซึ่งซึ่งชื่นชมมาตลอดแล้วก็ ก็ดีใจกับความสำเร็จของน้องแอนในในทุกๆเรื่องนะคะแล้วเป็นผู้จัดก็ก็ได้งานที่ดีก็น่าดูทุกๆเรื่องแอนเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเตรียมตัวมาดีแล้วก็เป็นตัวละครนั้นๆแล้วก็ เรียกว่าสร้างสรรค์ด้วยนะคะคือคือในตัวละครที่ตีความมาแล้วเนี่ยค่ะผู้กำกับก็ชมนะคะอย่างการ การแสดงที่เตรียมมาแล้วพอมีอะไรที่มันเกิดอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปจากสิ่งที่ซ้อมมาเนี่ยแอนจะมีมุมของการ improvise แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆค่ะแล้วก็มีการศึกษาอย่างจะต้องเล่นเป็นคนที่แบบเหมือนกับเหมือนกับเสียสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของของบำบัดแค้นบริษัทบำบัดแค้นซึ่งพี่หน่องตอนดูเทปตั้งแต่เช็คเทปนี่ตะลึงเลยว่าแบบคือมันเหมือนแอนเล่นละครมันเหมือนเป็นจริงอะค่ะแล้วก็ทำได้ realistic มากคือความสามารถสูงจริงๆค่ะ
นี่คือเรื่องราวของบุคคลคุณภาพแถวหน้าคนหนึ่งในวงการบันเทิงเจ้าหญิงแห่งวงการแอนทองประสมนะครับ